เออเราขอร้องเถอะนะอย่าตีกันเลย
ก็ดูพี่ทำตัวสิพี่วิน
พี่ทำอะไรเหรอครับน้องออมสินอะไร
เออ
พี่บอกพี่อยากมีคนใหม่ไม่ใช่หรอ ถ้าพี่อยากมีคนใหม่ก็เลิก
อ่ะ
เฮ้ย
เลิกไปเลย
เฮ้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
คืออะไรอ่ะ
ของจริงนี่ว่าสวรรค์ไปดิ
เฮ้ยอย่าตีเข้าไปเข้าไป
โอ้ย ไปแล้วแล้วไงต่อ
โอเคเดี๋ยวเรา
เฮ้ยไม่ได้อะ
ค้างครับรอก่อนโอเค
เออไปแล้วดีกว่า
มาโอเค
เฮ้ยสวรรค์หน้าตาเป็นอย่างนี้เองเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ดีซีโร่นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยคู่รักนั่นเองนะก็คือวินคาโซโอะกับออมสิน เอ เอส Channel นะครับทุกคนครั้งนี้นะผมจะมาแปลงร่างเป็นนางฟ้านั่นเองนะครับทุกคนมาจากสวรรค์นะครับแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าใจดีนะครับทุกคนมาจากสวรรค์เลยนะเออแล้วส่วนเรื่องช่วยคู่รักเนี่ยคือแบบว่านานๆทีมาช่วยนะครับทุกคนเราไม่ได้มาช่วยมาประมาณสองเดือนได้เลยนะครับแบบช่วยคู่รักนะตอนนี้ก็มาช่วยเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จากคลิปที่แล้วครับผมที่ผมถามว่าเออช่วงคำถามเนี่ยอยากให้ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับผมก็คัดมาแล้วสามคนนะครับผมให้ขึ้นจอนะแต่ผมว่าจะเลือกอันเดียวนะก็คือนี่เดี๋ยวผมแปะอันแรกก่อนอันแรกนะครับเขาบอกว่าช่วงคำถามพักสมองหรือว่าคำถามกวนใจนะครับทุกคนเออมันก็เป็นที่ชื่อที่ดีนะครับต่อไปคำถามแสนรู้แสนสนุกแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าผมถามไปจะได้ความรู้หรือเปล่านะครับต่อไปช่วงคำถามไม่มีสาระมันก็มันก็จริงนะครับเพราะว่ามันไม่มีสาระแต่อันที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือคำถามช่วงคำถามขึ้นจอนะครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงชื่อเท่ไหมผมจะใช้อันนี้แหละคำถามขึ้นจอนะครับทุกคนโอเคนะแล้วก็ส่วนใครที่อยากขึ้นคลิปหน้านะครับทุกคนก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะถ้าผมถามอะไรทุกคนก็ต้องตอบให้ตรงคำถามนะครับแล้วผมก็จะมาสุ่มนะครับสามคนนะโอเคแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับผม
โอเคแล้วขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคาโซเองนะผมก็อยู่เกมมายคราฟ
โอ้โห
กันอีกแล้วนะครับ
คือเราไม่ได้มาช่วยออมสินกับ
อะไร โอเคแล้วกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับคาโซซึ่งผมก็มาเล่นเกม
ฮะ
มายคราฟ ใช่ไหมครับสิ
วินเป็นไรวิน
มึงจะไปไหนเนี่ย
มีแฟนเป็นบ้าแล้ว
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่หมา
ครับวันนี้อยู่กับออมสินแล้วก็วินนะครับไม่
มาแล้ว
ขึ้นไงอ่ะ
ได้ช่วยนานนะครับประมาณเกือบเดือนสองเดือนนะครับทุกคน
ขึ้นยังไงอะ
เอ้า
มาเดี๋ยวเราช่วยเลยนะ
อ่ะออมสินพี่ให้ดอกไม้เอาไป
เราเป็น
คุณออมสินเลย
ไม่เอา
ฉี่นางฟ้าแล้วกันมี
พี่วิน
ขอโทษครับขอโทษครับเอามามาวันนี้นะครับเราจะมาเล่น มายคราฟ กันใช่ไหมหมา
ฉี่นางฟ้านี่
ใช่แล้ววันนี้เล่น มายคราฟ กันนะครับผมก็
ปึ๊บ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 
พี่วินทำอะไร
อะไรต่อ
พี่ทำอะไร
<laughs> ฉี่นางฟ้า
มันฝนตกเป็นเป็นเป็นขวดเหรอหรืออะไร
อ่า ตัดไม้เหรอ
ตึ๊บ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 
เราต้องกดออตินเอ อัลติเนตซ้ายแล้วก็
ใช่กด ultimate ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ฝนตกแล้วกัน
นี่ไม่เขาธรรมดามันสีติ
นี่
อ๋อเหรอ
ดอ่ะดูดิ
ฝนตกแล้ว
เขาจะหนักกันนะเนี่ยเรา
ก็เล่นอยู่ดีๆแล้วพี่ก็ปิดเซิร์ฟอะเปล่า
สวัสดีจ้ะเดี๋ยวผมพิมพ์เลยนะ
เดี๋ยวพาไปเล่นอันหนึ่งก่อนภูเขาไฟเรา
สวัส
ได้ได้
สวัสดี จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะเออสวัสดีครับใครวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาไม่รู้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
พี่เชิญใครเข้ามาอีกอะ
ไม่รู
มองอยู่จากบนฟ้า
้ เราไม่ตอบแล้วกันเนาะเราหยิ่ง
มองอยู่จากบน
บินเคอะพี่
บน
ฮะ
บินเคอะนะ
<laughs> แอบมองอยู่บนฟ้าเอ้ย
เออ
เป็นฟ้าเป็นฝนเนาะเขาเป็นฝน
เอ้ย
เออฝน
เออฝน
ฝนเมียน้อยกูนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
พี่วิน
ไปละขอโทษครับไปละ
ลอง มองขึ้นขึ้นมาสิเอา
จุ๊บจุ๊บ
ทำไมพี่วินพูดแบบนี้อ่
แล้ว ลองมองขึ้น
เขา
ะ
มาสิ
ขอโทษค่ะจะเองค่ะ
ลองมองขึ้นมาสิ
มองขึ้นฟ้า
ไหน มอง
เออ
มองขึ้นฟ้าแล้วเห็นแต่ฝน
ฟ้าเห็นเห็นแต่ฝนไหน
ใช่
ไม่เห็นเลยเลย
แล้ว
เออ
ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ก็ได้ยินเสียงบ้านออมสิน
คนหนูขอโทษ
เนี่ยไม่เห็นหรอ
เฮ้ยหมาออมสินหมา
เฮ้ย นี่มันหมา
เฮ้ย
อ๋อ โอ้ไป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 
พี่วิน
ไป
เฮ้ย
นี่พี่พากิ๊กมาถึงนี่เลยเหรอ
เอาสินหลังเอาสินหลังเอาสินหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไปก่อนปิดก่อนซอมบี้
อ๋อมีตั้งเดินวอลให้ด้วยเหรอเออเออเออสวัสดีครับ
นี่นี่
โอ้โห
ไป ไป
ใครอะกิ๊กพี่เหรอ
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
เอ้าเอ้ยทำไมบอกใช่อ่ะ
ไงแล้วหนึ่ง ไงวินที่รัก
เออเขาขอโทษเขาไม่
สรุปคือใช่ใช่ปะ
ไงวินที่รัก
โอ้ดูดีดูเขาพูดกับพี่ดิ
เดี๋ยวพี่ไม่รู้จัก
พี่วิน
อะไร
ล้อเล่น
พี่ไม่รู้จัก
น่ะแล้วเขารู้ชื่อพี่ได้ยังไง
ล้อเล่น
อ่ะ
เขาคราวนี้เขาอาจจะเป็นเออ
ล้อเล่นล้อเล่น มันฆ่ากันเองตายแล้วผมไม่เกี่ยว
ออมสินเขาบอกล้อเล่น
ช้าไปแล้ว
เนี่ย
เรื่องนี้ไม่ควรล้อเล่น
ออมสิน
วิว
อะไร
ต่อยกูตายเลย
สวัสดีจ้า
ออมสินทำงี้กับพี่ไม่ได้นะ
ทำไม
สวัสดีจ้า
ออมสิน
ทำไมเอามีปัญหาหรือเปล่าล่ะ
นี่นี่ นี่
อะไรนี่อะไร
อะไร
เธออะเราคือ
เธออะ
อะไร
กิ๊กวิน
ใครคนไหนเธอเธอคนไหนที่มีวะอัน
วินเอง
โอ้ พี่วิน
เออ
เขาล้อเล่นเขาล้อเล่น
เขา
เออ
เขา
เขาล้อเล่นเขา
เออ
พี่เขาพูดตรงๆเลยทำไมพี่ทำ
ล้อเล่น เขา
เออ
แบบเนี้ย
เขาล้อเล่นเขาบอกเขาล้อเล่นใช่ไหมใช่ไหมคุณคุณน้านางฝอย
เขายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาล้อเล่นโอ้แล้วทำไมพี่ต้องไปพูดแบบนั้นด้วยทำไมพี่ต้องชมเขาด้วยทำไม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 อ่ะ
ใช่ไหมม้านางฝอยพูดเล่นใช่ไหมม้านางฝอย
ทำไมพี่วินทำแบบนี
ล้อเล่นล้อเล่น
้อ่ะ
ทำอะไรก่อนเออเขาล้อ
เราคือ
ทำไม
เล่น
นางฟ้า
อ่ะ
มาจาก
เขาบอกล้อเล่น
เขาบอกว่าเขาบอกว่าสิ่งที่พูดมาสิ่งแรกก็คือความจริงตลอดด้วย
ไอ้ไอ้เอาสิ
พี่วิ
นี่ นี่
โอ
น
นี่นี่อย่าเพิ่ง
้ยอยู่จากสวรรค์พาม
เรามีอะไรให้
อ่า
อ่ะพี่เห็ดพี่เห็ดเอาไปให้เห็ด
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่เอา ไม่ไม่
ตีกัน ป้าตีกันเดี๋ยวเราตายเรียบร้อยแล้ว
นี่
อะไร
เออเรามีของจะให้นี่นะนี่นี่เอาไปนี่นี่เราจะให้ของเท่าเทียมกันอ่ะนี่
ให้อะไร คือ
อ้าว
นี่นี่เอา
อะไรอะไรอะไรโอ้เจ็บไปละ
เอาของคืนมาเอาของคืนซะ
น้ำสินไปเราไปผจญภัยกันเถอะ
ไม่อ่ะ
เอาของคืนซะไม่
อ้าว
แกเป็นใครฉันไม่รู้จักแกไอ้หัวทอง
หนูไม่ไปกับพี่เหรอพี่วิน
ทำไมถึงไม่ไปกับพี่
มาเนี่ย
ทำไมหนูต้องไปกับพี่
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
มาเนี่ย
เดี๋ยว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 
เอาคืนมาวิน
เดี๋ยว แบบนี้ไม่ตลกเลยเดี๋ยว
เอาคืนมา
นี้ไม่ดีเนี่ย ว่าแบบนี้ไม่ดี
เอาคืนมา
เอาสินเอาสินนี่แล้วเอาสินนี่แล้ว
อันนี้นี่เอาไปเอาไปนี่อย่าเอานี่เอาไป
เออเออ เออ
อ๋อขอบคุณ
นี่คือของวิน
เอออ่าเล่นเล่นนั่นเอง ได้ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะช่วยนะนี่ผมช่วยจริงนะ
อะไร อะไรอย่าอย่ามาหือฉันไอ้หนู
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
นี่นี่นี่เอาไปนี่นี่นี่เราให้ดาบนะดาบไม้ออมสินนี่นี่
อะไร
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมันจะ
เข้าใจเลย
มันจะตีกัน
เฮ้ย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 ไอเดี๋ยวขี้โกงอ่ะ
มันแกล้งกันเองนะทุกคน
โกงยังไงอ่ะ
เล่นลุมอ่ะ
ผม
ไม่ได้ลุมซะหน่อยใช่ป่ะคุณนางฟ้า
เออ นี่นี่
ไอ้หมานางไอ้หมานางฝอย
เอาไปอยากได้อะไรไหม
โอ้โหคือ ด้วยนะประเด็น
เรามาจากสวรรค์
อยากได้อาหาร
อยากอยากได้เมียใหม่อ่ะ
เอา
อ๋อ
ไอ้ไอ้ขอโทษที่รัก
เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
เออขอโทษอ๋อ
นี่นี่นี่อ่าอ่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ
เออเออ
อ๋
้ย
ไปแล้ว
อ
เอาไปเอาไป
เออ
อ๋อ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไปแล้วขอบคุณมากอ๋ออย่าอย่า
อย่าเพิ่ง
อย่าอย่าทำอย่างนี้
อย่า อย่าดื้อ
เอาไป
นี่นางฟ้านะเออนี่นางฟ้านะ
ไอ้ก็อย่าจับ เอ้ยปล่อย
เราจะมาช่วยเนี่ยอ่ะ
พี่วินนิสัยไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออย่าต
ทำไมเมื่อกี้พี่บอกพี่อยากมีใหม่ไม่ใช่หรอ
ี
อยากมี
อ่า
<laughs>
ใหม่
นี่
อะไร
นายอ่ะจำเราได้ไหมเ
อะไรอะไร
ทำไมทำไม
ฮ้ยหมาใครเห่า
อะไรโอ้ยเสียงหมาเห่าอ่ะเฮ้ย
<laughs> มาเห่า
ขอโทษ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 
นี่จำเราได้ไหม
อะไรจำจำไม่ได้ใครไม่รู้จัก
บินเอ้าจำไม่ได้เหรอ
อะไร
เอ้ย
เธอคะเราขอโทษเธอขอโทษเธอ
อะไรเอา
มามาอยากได้ใหม่ไม่ใช่หรอ
มามา นี่
เอ้ยมาสร้างบ้านเนี่ยนะทำไมบ้านของคุณวะ
เราสร้างให้นะครับ
พี่วินอยากได้ใหม่ไม่ใช่หรอพี่วิน
อ่าฮะ
อยากได้ใหม่นะเฮ้ยหมา
ฮะไม่ใช่ ไม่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 เอ้ยอย่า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 
อ้าว ทำไมทำแบบนี้ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
อย่า พี่เขาไม่อยากขอโทษ
<laughs>
นิสัยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยไม่ใช่คือ
อย่าตีกัน
แย่
เฮ้ยอย่าตีกันดิ
เออตกลงอะไรไว้เนี่ยผมจะมาช่วยถ้าผมดูเขาแกล้งกันเองมาตามมานะอยากอยากไปสวรรค์ป้าเงาเดี๋ยวผมจะพาไปสวรรค์นะครับ
เดี๋ยวนี้ไปทำ ทำอะไร อยากมาอยากไปสวรรค์อยากไปสวรรค์อยากไปสวรรค์
มานี่นี่นี่
เฮ้ยคุณมานั่งฝอยจะพาเราไปไหนเหรอเฮ้ยเฮ้ยสวรรค์
พูด พูดดีๆ
อ๋อ
สวรรค์
เขาก็ไปทุบของเขาทำไมเล่า
พูดดีๆวิน
อะไรเราเอ้ยอะไรไอโอ้โห โอ้โหสวรรค์คนแล้วเหรอ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เขาทำอะไรอะ
อย่าตีกัน
ตามใจเลยเป็นเพศชา
อย่าตีกันเธอ เราขอร้องเราขอร้องเออเราขอร้องเธอนะอย่าตี
เอ้ยจะตีกันเราขอร้องนะ
ก็ดูพี่ทำตัวสิพี่วิน
กันเลย
พี่ทำอะไรเหรอครับน้องออมสินอะไร
เออ
พี่บอกพี่อยากมีคนใหม่ไม่ใช่หรอถ้าพี่อยากมีคนใหม่ก็เลิก
อ่ะ
เฮ้ย
เลิกไปเลย
เฮ้ย
อ้าวเข้าไปเข้าไปเข้าไป
คืออะไรอ่ะ
ของจริงนี่ว่าสวรรค์ไปดิ
เฮ้ยอย่าตีเข้าไปเข้าไปเออ
ไปแล้วแล้วไงต่อ
โอเคเดี๋ยวเราเราจะเข้าตามไปนะครับทุกคนครับรอก่อนโอเค
ไปไม่ได้อะ เออไปแล้วด้วย
มาโอเค
เฮ้ยสวรรค์หน้าตาเป็นอย่างนี้เองเนี่ย
เป็นไงเป็นไงสวรรค์ เป็นไงเป็นไงสวรรค์
อะไรอะสวรรค์อะไรวะ
เป็นไงเขียนผิด
เอ้ยออมสินออกมาสวรรค์หน่อยนะโอ้แหลกแหลกมาก
แหลกเหรอฮัลโหล
เฮ้ยข้างล่างมีลาวาอยู่
อ๋อ
สวรรค์มีลาวาด้วยอะ
สวรรค์นรกก็แน่วะเนี่ย
ฮะ
สวรรค์ของพวกนายเอ้ยไม่เออวินมานี่มานี่
อะไรเรามาเก็บระเบิดเฉยมากู้ระเบิด
อ่ะ เราจะให้ของเท่ากันอ่ะนี่เอาไปไปเอาไปอันนี้
เราอยากให้สวรรค์ปลอดภัย โอ้เขาให้ของเราด้วย
มาเราจะพา
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย
มาดูคลิปนี้ทะเลาะกันดีกว่าอันนั้นผมแกล้งวินดีกว่าทุกคนนั่นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะเลาะ
ข้างล่างตายปะวะ อ๋อ โอ้ยละเอียด
โอ้ผมว่าทุกคนกลับดีกว่ากลับดีกว่าเนาะกลับดีกว่า
อ่า
เอ้ยทำไมอะทำไมแหลกกันวะ
เอากลับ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 
เออ
เอ้ยเขาสร้างประตูให้กลับด้วย
กลับกลับกลับ
อ๋ออ๋อกูแหลก
โอ้ย
เออกลับกลับกลับ
อ่า
โอ้กลับบ้านได้แล้ว
โอเค
กูแหลกเลย
อ้าว
สุดๆอ่ะ
นี่นี่นี่สวรรค์
อะไรอะไร
เขาบอกนี่นี่อะไรวะ
มีความสุขมากนะแต่เคยแต่เคยไป
ไม่ไม่มี
นรกเปล่านี่
ไม่
ไปละ
เคยไปนรกเปล่าเคยไปนรกเปล่า
ไปนรกมันไม่เคยไปแล้วแล้วก็ไม่ไปด้วยไปละ
เอ้า
ออมสินอย่าทำอย่างนี้พี่ดิ
ฮะ
เอ้ยอย่าทำตัวดื้อเอ้ย
บ๊ายบายพี่วิน
ไปบ้าที่นี่ละ
นางฟ้ารับไม่ได้
เจอกัน
ไม่
บาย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 
นางฟ้ารับไม่ได้
น้องฟ้ารับไม่ได้เฉยเลย
เขาบอกรับไม่ได้อ่ะทำไมทำไมทำแบบเนี้ย
ดื้อ อ่ะเอ้ย
เจอกัน ไม่ดื้อสักหน่อย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ฮะ
อย่าทำตัวอย่างนี้ไม่งั้นไม่รักแล้ว
อะไร ไม่อยากเหมือน เราทำตัวดีๆนี่นี่เราเราเราจุดธูปบูชาได้เนี่ยดูดิ
เลิก กันเลย เอาเลยไม่
เออเลิกไปเลยเลิกไปเลยมีออมสินคนเดียวเว้ยรักออมสินคนเดียวเว้ยเออเออเออใช่ปะเฮ้ยอย่าตีได้ไหมเนี่ย ฟาดได้เปิด
เอาไว้ป่ะ
พี่ไปโคบเขาตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้โข
ทำไมทำไมเขาพูดแบบนั้นอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะโอ้ อ่ะนี่นี่
เขาหลงตัวเอง
นี่นี่ เอาไปเอาไปเอาไปเออเออ
พี่รักออมสินคนเดียวอยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
นางฟ้าเขาขอเล็กก้อนสิ
อ่าเหล็กเหรอครับได้เลยจ้าได้เลยจ้านี่
ขอบคุณครับ
อ๋อ
นี่อะไร
เดี๋ยวก็รู้
เอ้ยรู้ดีรู้ดีเอาเป็นว่า
ใช่ไหมคุณม้านางสวย
แป๊บนะ แป๊บแป๊บแป๊บเอ้าเฮ้ยออมสิน
เฮ้ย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 ชีอ้าชีอ้าอ้า
วิน
ก็เห็นพี่วางนึกว่าอยากให้จุด
จะยอมรับได้ยัง
อะไร
ว่ามีเราเป็นกิ๊ก
อะไรม้านางสวยเรียกไหม
นี่
ทำไมพี่ไม่เป็นคนแบบนี้อ่ะไม่คุยกับพี่วิน
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่
<laughs>
ละ
ไม่มันจะฆ่าพี่เว้ย
เอาแล้วนางฟ้า
ทำไมพี่ทำตัว
มันไม่โกรธ
รู้ทุก
อ่ะ
ไม่ใช่ออมสินเชื่อพี่ออมสินเชื่อพี่ป่ะเรารักกันป่ะ
อย่าง
ไม่หนูไม่หนูไม่เล่นด้วยแล้วหนูไปแล้ว
เฮ้ย อ้าว
ออมสิน
<laughs> เอาสิหาย
เอ้า เฮ้ยไอ้ม้านางฝอยเดี๋ยว
<laughs>
อ้าเอออ่า
ฮ่าเป็นไง
ออมสินทำไมออมสินทิ้งพี่อย่างนี้พี่ไม่ได้มีกิ๊กอะไรเป็นไงอะไรโอ้โหตบดาวแดนเลย
เป็นไง เรามีความคิดดีๆตอนนี้แฟนนายไม่อยู่แล้ว
เขาอยู่กับเราเว้ย อะไรไม่อยากรู้เว้ยไม่อยากฟังเลย
มาแอบคบกันไหม
แล้วทำไม แล้วแล้วแฟนเราจะไม่รู้เหรอ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้อยู่กับเราสบาย
แฟนเราจะไม่รู้เหรอว่าเราแอบสนกินกองสนองแกงกันอะ
อ่านี่นี่นี่เราให้เลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นแฟนกับเราไหมแฟนนายไม่อยู่แล้วนะนะนะ
อะไร ก็ได้อืมก็ได้
<laughs> ฮะอะไรนะได้ได้ไหม
เข้าใจยัง เข้าใจยังได้ก็ได้เออเข้าใจยังเออใจจริงเลยจริงๆเราไม่อยากรักเขาเราไม่ค่อยอยากรักเธอหรอกเพราะว่าเรามี
บอกรักดี
เรามีองค์หญิงอยู่ในใจอยู่แล้วอะแล้วก็มีน้องวัดด้วยอืมเราเราไม่อยากเราไม่อยากไม่อยากเอาเธอเป็นผู้หญิงไปเราเรามีเยอะเกินไปแล้ว
ๆน้อง <laughs> อ๋อแต่ว่า
บางทีมีเยอะไปก็ดีไม่ดีนะเด็กด่าเด็กด่า
เราเป็นนางฟ้านะขอได้ทุกอย่าง
นางฟ้า
อืมขอได้ทุกอย่างเลยเป็นแฟนเถอะเอาแล้ว
จริงปะ งั้นขอขอแบบปราสาทคนขออยากอยากอยู่หมู่บ้านโคโนฮะได้ปะ อยากไปอยู่หมู่บ้านโคโนฮะ
เข้าสู่ช่วงคำถามขึ้นจอนั้นครับทุกคนคำถามก็คือช่อง ดีซีโร่ลงคลิปวันไหนบ้างครับนี่แหละคำถามต้องตอบให้ถูกนะต้องตอบให้ถูกเลยนะห้ามพลาดเลยนะเออก็ผมโอเคครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับทุกคนแล้วผมก็จะมาสุ่มคลิปหน้านะครับสามคนนะโอเคถามมากันเยอะๆเอ้ยไม่ใช่ถามตอบมากันเยอะๆนะครับทุกคนได้
พาพาเราอยู่บ้านโคโนฮะหน่อย
โอเควันอื่นวันอื่น
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยอยากไปอยู่ตอนนี้เลย
วันอื่น
วันนี้ดิโอ้โหอะไรวะ
ไม่บอกรักเราก่อนแบบดี
เออรักรักมากรักที่สุดในโลกเลยจุ๊บ
ๆดีๆ ดีๆ ไม่เต็มใจ
อะไรตีทำไม
ทำไมไม่เต็มใจ
เต็มใจไงก็บอกว่าถ้าเกิดพาเราไปอยู่บ้านโคโนฮะเราเรารักเธอสุดหัวใจเลย
มีแฟนยังอ่ะถามก่อนอ่ะมีแฟน
เมื่อกี้ไม่ใช่แฟนกูเหรอแล้วก็ถามจิ้มไปท็อตเลยนี่
อ้าว อ้าวคนเมื่อกี้
ไม่อยากอยู่คนอย่างเธอแล้วเธออย่างเธอมันใจเจเกินไป
ไม่ใช่แฟนนะอ้าว
เมื่อกี้ไม่ใช่แฟนแล้วแฟน
แล้วคนนี้อ่ะ
คลิปแล้วเราอยู่แล้วโอเคนะผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมก็ใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ้าว อะไรอ่ะ โอเคครับ เออบ๊ายบายแล้วกันเฮ้ยหนึ่งพันไลค์นะครับผมทุกคนโอเคบ๊ายบาย
แต่คนนี้คนไหน คนนี้คนไหนวะ